ตัวช่วยกระตุ้นยอดขายแบบฉับไวเรียกความสนใจให้กับลูกค้ากับระบบ promotion FlashSale ให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สร้างแคมเปญ FlashSale ลดราคาสินค้าสุดพิเศษ พิชิตใจลูกค้าพร้อมพายอดขายโตขึ้น ฟีเจอร์ดีๆจาก MakeWebEasy ครับ FlashSale สำคัญอย่างไร ฟีเจอร์ FlashSale ทำอะไรได้บ้าง ตัวช่วยกระตุ้นยอดขายด้วยระบบ promotion อื่นๆ มีอะไรอีกบ้างมาดูกัน FlashSale เป็นกลยุทธ์การขายที่ร้านค้าออนไลน์หลายร้านนิยมทำกันนะครับ ที่ใช้ promotion การลดราคาแบบฉับไวมากระตุ้นการขาย เพราะนอกจากจะช่วยเพิ่มยอดขายแล้ว ระบายสินค้าในสต็อกแล้ว ยังช่วยดึงดูดลูกค้ารายใหม่ๆ และสร้างความคึกคักให้กับร้านค้าของคุณได้อีกด้วย ขาช็อปออนไลน์แค่เห็นป้ายเซลล์ก็ใจสั่นอยากจะช็อปสุดๆแล้วนะครับ FlashSale บนเว็บไซต์ MakeWebEasy ก็สามารถจัดแคมเปญการขายเพิ่มโอกาสการขายได้มากขึ้นอีกนะครับ โดยมีวิธีทำง่ายๆ ก็คือเจ้าของร้านค้าเลือกสินค้ามาทำแคมเปญแล้วมากำหนดช่วงระยะเวลา promotion ซึ่งสามารถตั้งเวลาล่วงหน้าไว้ได้ และสร้างหลายแคมเปญเตรียมไว้ได้อีกด้วย ฟีเจอร์ FlashSale จะช่วยเพิ่มความพิเศษให้กับสมาชิกของร้านค้า สามารถกำหนดให้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นซื้อได้ เป็นการมอบความพิเศษให้กับลูกค้าที่สมัครสมาชิกกับเรา และกระตุ้นลูกค้าขาจรให้สมัครสมาชิกร้านของคุณก่อนซื้อสินค้าได้อีกด้วย ให้สินค้าที่วางขายโดดเด่นขึ้นไปอีกด้วยป้ายแท็กสินค้า FlashSale บนรูปสินค้า โดยใช้รูปในระบบได้เลยหรือจะออกแบบเองก็ทำได้นะครับ ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการนำเสนอ section FlashSale บนหน้าเว็บไซต์ หรือเป็นหน้าเพจใหม่สำหรับ FlashSale โดยเฉพาะก็ได้ จะแสดงช่วงเวลาของ FlashSale ทั้งหมดที่ได้สร้างไว้ และแสดงเป็นจำนวนเงิน x บาทไว้สำหรับบิลลูกค้าไว้ก่อนเช่น แคมเปญจะเริ่มพรุ่งนี้เที่ยงตรงก็แสดงราคา 2xx บาทไว้ก่อนนะครับ หลังจาก promotion เจ้าของเว็บไซต์สามารถดู report ผลลัพธ์ยอดขายจากแคมเปญ FlashSale ได้แบบ real-time เลยนะครับ ยังมีระบบ promotion อื่น ๆ ให้เลือกใช้กันได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น promotion เงื่อนไขส่วนลด promotion ขนส่ง คูปองส่วนลดและ promotion code ก็สามารถเลือกใช้กันได้นะครับ คุณสามารถสร้างแคมเปญ FlashSale ของคุณเองได้แล้ววันนี้นะครับ สามารถมาลองใช้งานก่อนฟรีมากดมาเล่นกันดูได้ที่ makewebeasy.com ครับ